เฮ้ยอะไรวะ มองท่วมเลยอะปรากฏหรือเปล่า ผมปรากฏเลยอ๋อ ผมปรากฏเลยครับ แบบใช้ยีนนี่แบบ ผมจะมีฟองอะ มาวิ่ง มา มามามา ดีก็ดีก็ดี จะวิ่งไปไหนวะปกติเดียววิ่งแม่งดี โอ้ยโอ้ย กระโดดแม่งเสียว โดดที่เดียวตัวกระจี๊ดเดียวกระโดดแบบ อ๋อดูดู โอ้โหขอบคุณครับ ตัวเล็ก ตัวเล็กกระจี๊ดเดียวกระโดดกระโดด โอเคขอบคุณครับ มิดคอ โอเคแต้มแรกมาแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้ปิดก่อน ปิดกล้องแป๊บเดียว มาเลยแต้มแรก มาแล้วครับแต้มแรกโอ้โห ผมอย่างนี้เรียบร้อยอ่ะ นะครับก็ดี ก็ดีเข้าไปอยู่ในคอเลยโอเค นะครับไซส์เล็กนะครับ โอเค เดี๋ยวเก็บมาก่อนนะครับ